มันสิแซ่บตรงไหนหัวใจว่าครับมันแซ่บตรงมันว่ามี ระบายออกมันสิอบอยู่ข้างในเลย ทุกอย่างสิอบอยู่ข้างในไผ่นี่
สวัสดีครับ พบกับช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel นะครับวันนี้มาพบกัน อีกแล้วนะครับ กับ มื้อนี้ EP นี้พิเศษนะครับ เป็นในเรื่องของ นี่ครับหลามหนูพี่น้องนะครับหลามหนูนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่
หนูออกมาจากไหนก็บอกมาตัว
นะครับ ตอนนี้ ทางกุเพิ่นกำลังจัดเตรียมสถานที่ครับ <laughs> นี่ครับเป็นหลามหนู โอ้พี่น้องโพดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ทาง มือสังหารเพิ่นนะครับมือกุกนี่เพิ่นได้ อธิบายแนวทางการเฮ็ดหลามหนูให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่เอาบั้งไม้ไผ่นะครับมา
ไปอ่อนเด้
ไม้ไผ่อ่อนอย่างดีนะพี่น้องเนาะใส่ไม้ไผ่อ่อนดีๆนะครับ เราก็เอาหนู จากฟาร์มหนูนาอาเธอนี่แหละนะครับ
โอ้ยคือหอมแท้
นานนานนะครับ เราต้องบอกว่า ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่
หอมแล้ว
เอาขึ้นย่างแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้จะมีหลายขั้นตอนอยู่นะครับเดี๋ยวสิให้ทาง พ่อครัวเพิ่นได้มา
นั่นมันแสดง
อธิบายให้พ่อแม่น้องได้ฟัง
ต้องเอาคนแม่
จักหน่อยครับครับ ตอนนี้พ่อครัวเพิ่นก็มาแล้วนะครับ สมานนะครับศรีจรูนนะครับ เพิ่นเป็น
บอกกัน
พ่อครัวนะครับ ประจำทีมงานนี่แหละครับ ที่เป็นคนที่เฮ็ดอาหารการกินได้ รสชาติต้องบอกว่าภัตตาคารนี่ก็ยังติดตามหาตัวมาโดนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้เพิ่นอธิบายเมนูการเฮ็ด หนูสวัสดีครับนาสมานครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับมื้อนี้หลามหนูนี่เป็นมาจังใดครับ
หลามหนูเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนเฮาเอาง่ายๆอธิบายง่ายๆว่าเปลี่ยนจาก บังไม้ไผ่เป็นหม้อ จากหม้อเป็นบังไม้ไผ่ นะครับ วิธีการก็ซ้ำกันกับเอาใส่หม้อนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าใส่ไม้ไผ่แล้วมันสิความอร่อยของมันสิ แซ่บมันสิหอมกว่าใส่หม้อนะครับเนาะ มาบ่ทันตอน ยันบัง นี่คือได้3บัง
ตาผมมาว่าท่าน
หนูตัวใหญ่ได้3บัง บัดนี้เครื่องปรุงมันก็มีตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง ผักชีลาวเฮานี่ล่ะฟักหอมนะครับส่วนที่ใส่คือห้องหมกธรรมดานี่ล่ะ
เป็นอย่างนั้น
ปลาแดกจะเรียกปลาแดกกับผงชูรส <laughs> ปลาแดกกับผงชูรสบัดนี้เฮาเวลาเฮาปรุงเข้ากันดีๆแล้วเฮาก็ต้องยัดบังไม้ไผ่ อันนี้นะครับคือยัดแล้วเนี่ยคือยัดแล้วนี่
แบบนี้มันแซ่บ
ยัดแล้วบัดนี้ก็สิมาเผาไฟ
แบบนี้แซ่บ
เผาไฟให้มันสุก มันสิแซ่บตรงไหนหัวใจบ่ครับมันแซ่บตรงมันบ่มี ระบายออกมันสิอบอยู่ข้างในเลย ทุกอย่างสิอบอยู่ข้างในไผ่นี่ความหอมความ แซ่บมันสิแซ่บก็ใส่หม้อ
เฮาเลือกไม้ไผ่แบบใดครับมาเฮ็ด
ไม้ไผ่มันอ่อนๆครับไม้ไผ่อ่อน
ไปใหญ่
ไม้ไผ่ลำใหญ่ๆอ่อนๆที่เพิ่นมาจักตอกนะครับไม้ไผ่นั่นแหละประมาณนั้น
เรามีขายตามท้องตลาดทั่วไปป่ะครับ เมนู
บ่มีครับมีที่นี่ที่หนึ่งที่เดียว <laughs> มีที่เดียวในประเทศไทยครับ
โอ้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่หากินยากนะครับหากินยาก นะครับ เราในเรื่องของ รสชาตินี่เฮาต้องเน้นแบบพิเศษประมาณใดครับ
บ่ครับบ่เน้นครับมันสิแซ่บของมันโดย อัตโนมัติ
โอ้นะครับ
เพราะว่ามันบ่มี ทุกอย่างมันอยู่ทั้งไม่บังไม้ไผ่หมด ความมันความหอมความนุ่มความ แต่ที่อยู่ในนี่หมดมันก็บ่มีอายออก
ใช้เวลาโดนมันใดครับ ในการเผาครับผม
ก็ประมาณซ้ำกันแล้วครับก็ใส่หม้อ
อืม
เฮาเฮ็ดใส่หม้อทำนั้นเฮาก็ทำนั่นละ อันนี้มันสิสุกไวกว่าเพราะว่ามันอบ
ครับ
มันความอบของมัน
น้ำมันเริ่มย่อยแล้วเด้อบัด
ครับก็เฝ้า พลิกไปพลิกมาอยู่เนาะ
แม่นครับต้องพลิกให้มันอีก ให้มัน สุกทุกหม่อง
โอ้ครับเอาพี่น้องเดี๋ยวที่ไปเบิ่งตอนที่มันสุกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสุกนี่จะเอาบอกให้เบิ่งว่าพี่น้องที่เป็นหน้าตาจังใดเนาะ นะครับ ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะสุกแล้วนะครับ เพราะว่าหลามมันก็ต้องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทางพ่อครัวเพิ่นได้มาเอาออกไปให้พี่น้องชมครับ เชิญครับ นี่ครับหน้าสมานเพิ่นมาแล้ว
ออกมาแล้ว
โอ้คือหอมจ้ะ
นี่ครับ
หอมวะ
โอ้นะครับ พี่น้อง
หอมหอม
นะครับหลามหนู
อันนี้คือใบตะไคร้
นี่ครับ
นี่เอาตะไคร้โปกตะไคร้ปิด ปาก
อืม
มีผู้อยากไปยำไปโลด
ครับ
มานี่
ครับ
เทเลยครับอันนี้
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
เอ้ย
ว้าว
พักออกอีก
เหมิดแล้วบางหนึ่ง้
โอ ยหอมขนาดพี่น้อง
หอมหอม
นี่ครับ
แล้ว
นี่คือหลามหนูครับพี่น้อง
แล้วพักขึ้นข้างบนนี่ห่อนมันลวก
นี่คือบางที่สอง
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งในทั้งในนะพี่น้อง มันบ่ค่อยเห็นครับ แต่ว่ามันก็
ห่อนอยู่กี่โอ้ยทายทอดสดจะห่อนทอด
โอ้ โห
โอ้เมนูแนะนำเลยพี่น้อง
หอมบ่ครับ
โอ
หอมวะ
้
หอม
หอมเข้าไปนะหันวะ
นะครับ
โทษแล้ว
โอ้หมดแล้วพี่น้องนี่
นี่เอาอธิบายเพิ่นฟังยังไม่น่าสุกแล้วเป็นจังซี่
นี่ครับ นี่ครับสุกแล้วนะครับก็
เออจากไอ้ดมน้ำเน่ดิ
หน้าตา
วันนี้พร้อมจะสิกิน
มาดมน้ำในใครแน่
หน้าตาเป็นจังซี่
นะครับก็เบิ่งครับถึงเครื่องเขาเครื่องส่งเครื่องนี่แหละครับ
หอม
หอมกับบ่หอมปานนี้
นะครับ
เบ้
โอ
ยแต่แดงก็คือเฮ็ดงามแท้
้ย งามครับงามพี่น้องเอาเชิญแซ่บพี่น้องนะครับเชิญแซ่บบริเวณที่เขานะครับ
ไอ้มีซ่อนใจ
กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ
ไอ้มีซ่อนใจ
เอาเชิญแซ่บครับ
จะกินแต่น้ำมาเนาะ ทายจังหน่อยเนี่ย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 โอ้ยหอมขนาด คำนี้คำเขาเขาจะจ่อ
โอ้
รสชาติเหมือนเดิม แซ่บหอมนุ่ม
อย่านุ่มแม่ทั้งแต่ละจะนุ่ม